เอาละครับผมนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอลมันคูนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ วี นะ อืม เหมือนมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าเรามาทดสอบ การอัดคลิปนะครับผมนะ สำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้ แล้วเราก็กดเลย พูดจริงนะนี่มันไม่มีเสียงเลย ผมไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะแย่หรือว่ามันจะดีหรือเปล่า เพราะว่า <coughs> มันก็จะไม่มีเสียงถ้าผมไม่พูดเลย ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับผมนะ โอ้ คนไม่กด โอ้แครี่ไปแล้ว งั้นเมดเลย อืม เสียดายที่มันไม่อัดเสียงเกมอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าจะไปใช้โปรแกรมอัดตัวอื่นดีกว่านะ คิดว่า แบนอาญา แบนเคน แบนแก๊ก แบนอ้อย โอ้โห เล่นอะไรดี ฮีโร่ถูกบัฟ เพิ่มความเสียหาย ดาซี่ถูกปรับ แต่ดาซี่มันก็ยังแรงเหมือนเดิม เราเมสินะ งั้นจัดวีล่าไปเลย เจอทอนแบบนี้วีล่าดักพุ่ม ชิวๆ คือไม่ได้ยินเสียงในเกมเลย เออ การที่คนเราจะเล่นเกมเก่งได้นี่ มันก็น่าจะมี เสียงประกอบสักหน่อยเนาะ แต่ก็ทำไงได้ มันเป็นแอปอัดเครื่อง ที่เอามาทดสอบเฉยๆ ก็ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับ เผื่อว่า เสียงเกมมันจะอยู่ในคลิปจริงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าไม่อยู่ก็ตามนั้นเลยครับ อืม ฝั่งเรามีอันเลน อันเลนเจอฉี อันเลนน่าจะชนะฉีได้อยู่นะคิดว่า เอาล่ะ ทีมต้องลุย แต่ว่า ผมจะไม่เล็งป่าฝั่งนั้นแน่นอน เพราะป่าฝั่งนั้นมันมี ล้างสถานะ ก็คืออันติมันนั่นแหละ ก็ต้องเข้าให้ถูกจังหวะนะ ถ้าอยากฆ่ามัน แต่ก็คงยาก อืม ว่าแต่ปลาบึกเอา Execute มา นี้น่าจะตั้งใจมาลัดแครี่แน่ๆ หรือไม่ก็ เอามาทำ damage ก็บอกเลยนะว่าไอ้ปลาหมึกเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ แปลว่าฆ่า carry ไล่ไล่ฆ่า carry ได้อยู่นะครับผมนะ ไม่ใช่ว่า มันมันต้องแทงอย่างเดียวอะ มันก็ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบบู๊หน่อยๆ เหมือนเทน ประมาณนั้นแหละ วิลาก็จะพยายามให้เต็มที่แล้วกัน แล้วก็นี่คือ skin ฟรีวีล่านะครับผมนะที่ได้มา จากกิจกรรม เป็นสิ่งที่ดีงามมาก และเกมเริ่มไปแล้วด้วย โอ้โห อืม รองเท้า หนึ่งก่อนเลย เนี่ยคือมันไม่มีเสียง อะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ เอ้ย มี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  หรือว่าเกมบั๊กอีกแล้วกันนะ ก็คงไม่เป็นไรหรอก อะไร มาทำอะไรแถวนี้ อืม หรือว่าผมปิดเสียงอะไร ผมก็ไม่ได้ปิดเสียงอะไรนะ มันมันชอบเป็นที่เกมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน บู อะไรแล้วไอ้น้อง นี่ไง เอ๊ะ โอ้ยโปรแกรมอัดผมนี่ปังนะ อะไร จูบเลยทีนึงโอ้โห ก็เกือบตายหมดแล้วอ่ะ นิดนึงนิดนึง นี่ไง นิดนึงนี่ไงไอ้น้องหยานมาด้วย ถอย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 หยานมาถอยถอยสตันไปเลยทีนึง เอ้ย พ่วงล้วน เอาฟิกฟิกไม่ข้ามคือ อาก แล้วลิงมาบนตั้งแต่ตอนไหนนี่ เสียงซื้อก็ไม่มีนะหรือว่าผมต้องไปโหลดทรัพยากรอะไรมาเพิ่มอีก ผมก็ไม่เข้าใจนะ คือก่อนกดอัดอะมันมีเพลงปกตินะครับ แต่ว่าพอไอ้นั่นปั๊บเพลงหายหมดเลย อะไรอะไร ว่า triple kill ไอ้น้องเอาละ นี่ นี่เคลียร์คีแบบรวดเร็ว รอฉีได้นะ ฉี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  โอ้ย บักนาตายา กิลเดอร์ คิดว่านาตายาจะมาไหมผมว่าโอ้ นี่ไง thank you หลายๆเพื่อนเออ thank you ไม่ตายหรอก ระดับนี้แล้ว จะตายไปหนึ่งคิว ไม่นะเพื่อนลิง นี่ไงไอ้น้อง เออฟิกมาด้วยเออ อันเลนถอยอันเลน อันเลนอันเลนถอยได้อยู่อันเลน โอ้โหเก็บเลือด เก็บเลือดแล้วโดนกิลเดอร์ยิง โอ้เลือดที่เก็บไปเมื่อกี้ เลนกลางผม กิลเดอร์จะตายแล้วอ่ะ มันเหมือนบอทเล่นยังไงก็ไม่รู้ กิลเดอร์บอทปะนี่ ออก ไม่ออกล้างด้วยนะ กิลเดอร์ออกเหรอ หรือยังไง โอ้นาตาย่ามา รู้สึกว่าเลนบนน่าจะไหวนะ เพราะทอนมัน late game อะ แถมทอนใช้แต่สีม่วง นาตาย่าหาย อ๋อ งั้นเราไปช่วยบนสุดดีกว่า เพราะว่าเคสน่าจะไหวนะ บักนาตาย่า ตัวเอ้ย เคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อน อืม อ่า เลนกลางไม่มีคนแบบนี้ เอาเลย เสียป้อมเรียบร้อย ยาน ยานอยู่นั่น ทอนอยู่นี่ กิลเดอร์ก็อยู่ แต่เราเก็บไม่ได้ เราเก็บคนเดียวไม่ได้หรอก ต้องการทอนอ่ะ เอ้ย นี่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  เดี๋ยว เดี๋ยวลาตึงๆเลย โอ้ โอ้ อืม แต่เมื่อกี้หยานเกือบตายแล้วนะ ถ้าผมมี damage มากกว่านี้อีกนิดนึงอะหยานตายแล้ว แม่หยานโชคดีไปนะเนี่ย คุณโชคดีไป คุณโชคดีไป โอ้ย เน็ตก็ปิง อะไรเล่าฉี โอ้ ไปไม่ถึง เน็ตมันปิงได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เรือหลังป้อมยังไม่โผล่ ได้เลยเพื่อนร่วมกลุ่ม นี่ไง นี่ไง ไอ้น้อง แล้วก็แช่แข็ง ลิงตายนะนั่นน่ะ ลิงแตก เรียบร้อย เฮ้ยโดนหยานปิดอ้า นี่ไง ทอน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 ผมเอาทอนได้ผมเอาทอนได้ ล่อฉีมาล่อฉีมาล่อฉีมา ฟัก นี่ไง เพื่อน เอ้ยเอา ไม่ติด damage หาย โอ้ my god สวย เมื่อกี้ damage ไม่พอได้ไง เรามาดูเกาะทอนดีกว่า เกาะเวทสองสามเก้า มันก็น่าจะเข้าอยู่นะถ้ามันแค่นั้นน่ะ ปาด แต่เกาะเวทนาตยาน้อยสุดเลย โอ้โห เกาะเวทนาตยาน้อยเพราะงั้นเอานาตยาน่าจะดีกว่านะ ที่ผมคิดน่ะ อยากได้ dark ด้วย จริงครับพี่พี่ว่าไงผมว่างั้นเออ โอ้ อะไร นี่ไง ก็แต่เน็ตปิงจริงนะนี่ โอ้กิลเดอร์จังหวะนี้ไวโอไวโอยิงสวนไวโอไม่ยิงสวน อันเลนดันบ้านได้ไหมอันเลน อันเลนน่าจะสู้หยานได้อยู่นะ ฮือป้อมกลางแตกแน่ๆเรียบร้อย ได้ได้ได้หมดได้หมดสวย ดันกลางดันกลางดันกลาง โอ้โหล่างก็มาว่ะ ล่างเป็นฉีอ่ะ ฉีก่อเวทเท่าไหร่สามร้อยสิบแปด ผมว่าน่าจะไหว คิดว่านะ เออปิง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  เออโอ้ชีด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  โอ้โอ้แข็งเลย หนี เออ โดนสโลนานจังเลย ขนาดมันใช้แค่สีม่วงนั่นน่ะ หรือเป็นเพราะเน็ต เนี่ยเน็ตเน็ตมันแดงอ่ะ เน็ตมันแดงตัวผมเลยมันค่อยๆเดินไปช้าๆแบบนั้นหรือเปล่า อืม พันแปดสิบ ขาดอีกพันกว่า เพราะว่าเน็ตผมก็ปกตินะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมัน ขาดขาดหายหาย เดินบนต้องการความช่วยเหลือ ผมเองก็ต้องการความช่วยเหลือ โอ้ โอ้โอ้ที่ โอ้ปิงจ๋าเลย อ้ออ้อ อ้ออ้อ พระเจ้า นี่ไงเรา เอาล่ะรีบจบกันดีกว่าก่อนที่ปิงมันจะขึ้นหนักกว่านี้ อืม อันติยังไม่พร้อม กลับบ้าน เอาบัฟฟ้ามันเกิดแล้วอ่ะ อยากขโมยบัฟฟ้าจังเลย ก็ว่าเน็ตปกตินะ แต่ดูปิงนี่สิ ไม่ปกติเลยอะ ก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนแหละ แต่เดี๋ยวก็คงจบแล้วแหละนะ เออ เอออ่าอ่า เออ เออ ทรมานเหลือเกิน ทรมานแบบนี้ต้องดักพุ่ม ดักพุ่มแล้วทำแบบนี้ยังไงล่ะ ปิงไม่ไหว ไม่นะเคสดีเร็วเคส เคสดีเร็วลิงดีเร็วลิง ลิงโอ้โหนี่ไงลิงตาย ป้าตายไปหกแล้วไปเลยดักตีบ้านนั่นแหละ ตีบ้านดักดักอย่าไป ตีบ้าน ทำไมดาร์กมันต้องชอบตีคีปได้ไม่เข้าใจอุตส่าห์ถึงหน้าบ้านแล้วแทนที่จะตีบ้านมัน อู้ ตอนนี้ก็คงต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนไปก่อน หรือไม่ก็หาดักสักคนหนึ่ง ที่กำลังจะเดินมาทางนี้ หรือว่ามันเอาดาร์กกันนะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ โอ้ยเน็ตผมปิงอ่ะ นี่ไงจังหวะนี้แหละ เอ้า โอ้โห ปิง โอ้ ไอ้ปิงขึ้น โอ้โหร้อยหกสิบแปด อะไรกันดี ร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยพอผมจะบอกเพื่อนมันนี่ไงไม่แดง อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี คือมันดีนะเน็ตเต็มเน็ตเร็วดู YouTube ได้ปกติดู TikTok ได้ปกติ มาเล่น อาร์ วี ปั๊บแดงจ๋าเลย ไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องภาวนาให้เน็ตมันกลับมาปกติให้ได้เร็วที่สุด ก่อนที่ดาร์กจะเกิด อ่า ไบโอไปช่วยไบโอไม่ทันอ่ะ ขี่ตอนนี้ก็ เวทน่าจะไม่เข้าแล้วนะตอนเนี้ย ทะลุได้เข้าไป นี่โชว์ทะลุเลย อ๋อ โอ้ย กิลเดอร์มา อ๋อ คือ มันปิงอ่ะเล่นยังไงเนี่ย โคตรจะปิงเลย โอ้ย โอ้ท่านผู้ชมเน็ตเน็ตเน็ตผมมันมันจะไม่ไหวแล้ว พระเจ้า ทางที่ดีคือเราเคลียร์คลิปดีกว่า เออ โอ้ เคลียร์คลิปยังยากเลยเฮ้ย เน็ต ฮัลโหลเน็ต เน็ตเป็นไรเน็ต ทำไมมันช้าได้ขนาดนี้เนี่ย แม่ ตอนก่อนอัดก็ดีๆนะ เหมือนมันไม่อยากไม่อยากให้ชนะเข้าใจป้าคนดู คือเล่นมาดีทั้งเกมอะแล้วคือจะชนะแล้วมันก็ปิงเลย มันหมายความว่ายังไงกัน โอ้ย อาวีเนาะ อาวี คือผมพูดตรงๆเลยนะก่อนผมมาอะผมเล่นตาหนึ่งแต่ว่าแพ้นะแต่ว่าเน็ตแบบปกติมากๆอ่ะเขียวมากๆแล้วผมมาปุ๊บ ความเขียวอยู่ไหน แต่เพื่อนเราจะจบได้แล้ว หน้าที่เราคือการบ้าน หน้าที่เราคือการบ้าน เพื่อนเพื่อน อ๋ออ๋อจะตายคลิปแล้ว เพื่อน เดี๋ยวบอกนะว่าโอ้โหเพื่อนจบบ้านไม่ได้ เอาแล้ว แพ้ โอ้ยแพ้เพราะติดโง่ๆเนี่ยโอ้ย ให้ตายเถอะ กว่าเพื่อนจะเกิดได้เนี่ยแล้วมันมาเขียวอะไรตอนนี้ โอ้แดงละ อืม เอาไปก่อนเลยนัดหนึ่ง เนี่ยโอ้กดแข่งแล้วกดไม่ได้โอ้ โอ้ แล้วก็แพ้ แล้วเสียงก็มา โอ้ คือไม่เข้าใจ เด็ดมันเป็นไร โอ้ หงุดหงิดกับเน็ตน่าทุบนอกกล่องเน็ตเนี่ย เอ้ยต้องทำตัวสงบสงบ ก็แพ้แล้วอะ แพ้แล้วก็แค่ ต้องเริ่มใหม่ แต่ว่าก็คงพอแค่นี้แล้วแหละ เกมตึงนะ ตึงเพราะเน็ต โอคะแนนอันดับสามเลยอ่ะ จากที่จะตายแค่หนึ่ง โอ้ พระเจ้า แถมเพื่อนเรากำลังจะจบบ้านได้แล้วด้วย เออ เอาล่ะ เรามาทดสอบเน็ตกันดีกว่า ไม่ใช่สิ การตั้งค่า แล้วก็ เช็คเครือข่าย แล้วก็กด เอาล่ะ โอ้ เดี๋ยวห้าเครื่องเลย เกินไป งั้นผมว่าผมต้องไปหาวิธีแก้ก่อนละ คิดว่านะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ มาลองอัดคลิป เครื่องใหม่ดู ที่ น้าให้มานั่นแหละครับ อืม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม